ครับสำหรับบทนี้นะครับจากโปรเจกต์ที่แล้วนะครับ LED 2 นะครับเป็นอย่างนี้นะครับรูปร่างหน้าตาของโปรแกรม ทีนี้นะครับทีนี้ เราจะทำการปรับแต่ง Editor ให้มีสีสันมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะมีสีสันมากขึ้นเราจะทำได้อย่างไรนะครับอันนี้มันสีขาวดูแล้วมันจืดชืดอะไรอย่างนี้นะครับหรือยังไงแล้วแต่นะครับถ้าชอบแบบนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ เราจะทำการ ปรับแต่งให้ดูก่อนนะครับว่า มันจะสามารถปรับแต่งได้นะครับ Editor ของเรานะครับไปที่ Edit แล้วก็ Configuration นะครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกแท็บนะครับตรง Editor เรานะครับ เราก็คลิกดูแท็บไปเรื่อยๆนะครับมันมีแท็บอะไรให้เลือกใช้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เรา เดี๋ยวติ๊กมาที่แท็บ Editor นะครับติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะครับ Insert Space for Tab นะครับก็คือกดเครื่องหมายแท็บหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ จะเท่ากับการกด Space Bar 4 ครั้งนั่นเองนะครับเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กถูกไว้นะครับมาที่ Color and Font นะครับ เลือกไปที่ Editor C File นะครับ Text นะครับ Text นะครับ Text เราจะให้มันเป็นสีอะไรนะครับเราก็เปลี่ยนนะครับตรงนี้เป็น นะครับ background สีขาว foreground สีดำเราก็เปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามซะนะครับให้ foreground สีเหลืองนะครับ background สีดำนะครับ text selection นะครับ คงไว้นะครับ number นะครับ number background สีดำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ foreground สีอะไรครับ number เอาสีนี้นะครับสีอะไรนะครับสีนี้นะครับ แล้วก็ operator นะครับ operator เอาสีอะไรนะครับ ผมเอาสีนี้นะครับ operator ก็คืออาจจะเป็นบวกลบคูณหารอะไรอย่างนั้นนะครับเครื่องหมายบวกลบคูณหาร comment ผมจะเอาอย่างนี้นะครับสีดำ background foreground ผมให้สีเทานะครับ comment นะครับมี2รูปแบบนะครับก็คือทับทับได้พูดไปแล้วแล้วก็ทับดอกจันแล้วก็เขียนคอมเมนต์แล้วก็ทับดอกจันนี้ยังไม่ได้พูดนะครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวค่อยพูดกันทีหลังนะครับ keyword background สีดำ foreground สี keyword นะครับ foreground สีแดงนะครับ keyword string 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 ผมเอาสีนี้นะครับ มันต้องซ้ำกันบ้างเลยครับเดี๋ยว ดูกันนะครับบทหลัง identifier นะครับตัวบ่งชี้นะครับ identifier ผมให้เป็น สีเหลืองนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ preprocessor command นะครับ ก็อย่างเช่นคำสั่ง define หรือ include เป็นต้นนะครับ ผมจะให้เป็นสีแดงกับสีดำนะครับ decimal number ผมให้เป็นสีเหลืองนะครับ background เป็นสีดำ background เนี่ยส่วนใหญ่จะสีดำหมดนะครับ float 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 ก็ผมให้สีเหลืองเหมือนกันนะครับ octal เราไม่ได้ใช้หรอกอันนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ข้ามนะครับ ไม่เสียเวลาhexadecimal นะครับ เลขฐาน 16 ก็ผมสีเหลืองแล้วกันนะครับ เลขฐาน 16 0x แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนั่นเองนะครับ ฐาน 16 character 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 เอาแล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับ อันนี้นะครับ ใครจะเซตยังไงก็ได้นะครับ ผมเอาสีน้ำเงินกับสีดำไม่เห็นนะครับ ปรากฏว่าภาพตัวอย่างมันไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ เอาเป็นสีฟ้านะครับ เห็นชัดดีนะครับ Label นะครับ Label สีนี้นะครับ ผมเป็นสีดำนะครับ อันนี้ background foreground นะครับ bracket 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 นะครับ สีนี้กับสีดำนะครับ bracket นะครับ ลองดูนะครับ บล็อกก็เหมือนกันนะครับ สีนี้กับสีดำ Preprocessor string นะครับ เอาเป็นสีแดงให้หมดนะครับ preprocessor สีดำนะครับ hidden text hidden text ก็คงไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ matching black matching black matching black เอายังไงครับ matching black matching black เนี่ยนะครับ เอาเป็นแดงกับ ต้องดูนะครับ คือเอาเป็นอย่างนี้นะครับ matching black นะครับ mismatch black ก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ คงไว้นะครับ user keyword นะครับเอาแดงนะครับกับนะครับกับดำนะครับ ทีนี้มาดู user keyword นะครับคำสั่งสุดท้าย user keyword นะครับ เนื่องจากไม่มีเลยนะครับ เราคลิกมาที่ editor C file ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูนะครับหน้าต่างนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ผมจะ add นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ add user keyword เข้าไปที่จะต้องใช้นะครับ ผมใส่ uchar นะครับ uchar อันหนึงนะครับ แล้วก็นะครับอีกอันหนึงนะครับ uint นะครับ อันหนึงนะครับ แล้วก็นะครับU long นะครับ อีกอันหนึงนะครับ สามอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพอพิมพ์ลงไปมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ user keyword นะครับ จะกลายเป็นสีแดง ก็เท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นเรา shortcut นะครับ shortcut ตรง matching black ผมจะเปลี่ยนนะครับ debug นะครับ หา matching black นะครับ หา matching black ให้เจอนะครับ Go to อยู่ใน edit นะครับ ไม่ใช่อยู่ใน debug นะครับ matching black อยู่ตรงไหนนะครับ นี้นะครับ go to matching black นะครับ ผมจะ define กำหนด shortcut key ให้กับมันนะครับ ผมก็นะครับ อันเก่ามันเป็น Ctrl E นะครับ ผมเอาออกนะครับ remove นะครับ เอาออกแล้วก็ create ใหม่นะครับ ผมกดนะครับ ผมกด Ctrl B นะครับกด Ctrl ก่อนนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย B เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนนะครับ เป็นโอเคปุ๊บ กลายเป็น Ctrl B นะครับ shortcut key นะครับ ก็คือ go to matching black นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคนะครับ เป็นอันว่าจบนะครับ ปุ๊บนะครับ กดโอเค เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีสันที่น่าดูมากขึ้นนะครับ น่าดูมากขึ้น มันก็เท่านั้นเองนะครับ มันก็เท่านั้นเอง แต่จะเห็นว่าเครื่องหมายปีกาเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับ เครื่องหมายปีกามองไม่เห็นเลยนะครับ ปีกานะครับ ไปแก้ใหม่นะครับ ไปที่ edit นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ configuration นะครับ color and font editor C file นะครับ ปีกานะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นสีสว่างสว่างนะครับ เอาสีนี้ก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคปุ๊บนะครับ จะเห็นหรือไม่นะครับ คราวนี้เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับปีกานะครับ เปลี่ยนได้แล้วนะครับ เห็นแล้ว มันก็เท่านั้นเองนะครับ ส่วน user keyword ตะกี้จำได้ไหมครับ มีอยู่ 3 คำ uchar uint ulong ลองพิมพ์ดูนะครับ uchar จะกลายเป็นสีแดงนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ลบนะครับ เรายังไม่ใช้นะครับในบทนี้ ก็เท่านั้นเองนะครับ compile อะไรมันก็ทำงานตามปกตินะครับ บทนี้นะครับการปรับแต่ง Editor นะครับ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่บทหน้านะครับ เรื่องของฟังก์ชันนะครับ เรื่องการใช้ฟังก์ชันนะครับ บทหน้า บทนี้สวัสดีครับ